สวัสดีเจนุชน้ำเด้อจ้า
ค่ะสวัสดีจ้า
โอ้ย เจนุชคักอีหลีงวดนี้แต่ว่าเจนุชดวงขึ้นเด้ตั้งแต่มาเฮ็ดน้ำปูน้ำยาอยู่นี่ถือเลขประจำแม่นบ่
ว้ายถูกประจำอะเนาะ
ถือเป็นประจำ
สามตั้งแต่นั้นมานี่สามงวดนี่เดะล่ะ
สามงวดซ้อนแล้วบ่เจ๊
แม่น
คันถือกะเจนุชสิเลี้ยงปูเลี้ยงย่าอีก
แม่นสิเลี้ยงเพิ่นอยู่
อื
โอ้ FC คันถือกน้ำกะจังมาเลี้ยงน้ำกัน
ม
แม่น
เฮาต้องให้เพิ่นกินน้ำเนาะจังแม่นเนาะ
แม่นให้เพิ่นกินนำเพิ่นค่อยสิให้เรา
อืม
ต่างคนต่างให้นะ
ครับ
แม่น
เพิ่นก็สินั่นเพิ่นก็สิให้เรา
ค่ะจังใดก็เป็นแนวทางถ้ามักก็จังตามคันบ่มักก็ผ่านเนาะ
แม่น
แนวทางคือการวิเคราะห์ตัวเลขก่อนเลขสิออกมื้อนี่ล่ะ มาลุ้นกันว่าเจนุชเพิ่นสิถือเลขบ่
เลขสิออกมื้อ โอ๊ยคิดว่าถูกเดะเพราะว่าไปแล้วเดะ
ไปไส
อะไรอะไรอะไรเจ๊
อันนี้ทองหายแล้ว
เหลือแต่กระเป๋า
เอายกขึ้นมายกขึ้นบ้างไหมโอ้เจ้าไปซื้อทอง
นี่ เออ
ฮะ
เขาแถมอันนี้บ่เนี่ย
เขาแถมบัดนี้ก็ไปแล้ว
ไปใส่
ไปเที่ยวล่ะ
<laughs> โอ
เจ้าเอาทอง้ไปจำ
แม่น
มีแต่เงินตีอยู่ในหัน
มีแต่เงิน
โอ้เต็มกระเป๋าอึ้งตึงสิไปซื้อเลขวะนี่
สิไปซื้อเลขมื้ออื่น
<laughs> ไปขายทองโอ้เอาทองไปจำ
ขายทองซื้อเลข เอาทองไปจำ
อันนี้ส่วนตัวเจนุชเด้อส่วนตัวเจนุชเด้อ
อันนี้ส่วนตัวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้
ครับปล่อยมันปล่อยมัน
อั่นนั่น
ห้ามเลียนแบบ
ห้ามเลียนแบบเด้อเลียนแบบคือกันบ่ได้เดะ
เออ
เพราะว่าเจนุชนี่บ่มีลูกมีผัว
แม่นถ้าได้เฮ็ด
คนเดียวโสดโสดโดดโดด
แม่น ถ้าได้เล่นเล่นคักอยู่เดะ
เออ
หมาเกมมันก็มา
ถ้าบ่เล่นคือบ่เล่นถ้าเล่น
หมากวน
ตีหมาก่อน
เล่นอีหลีหลอเดะ
ไปแม่สิงโต
โจไปเร็ว
ไปเร็ว
หมามากวนเจนุช
หมามัน
<laughs> ไม่ใช่เลขจะเข้ามือหมามา
<laughs> หมามากวน
หมามากวน
เอาหมาไปจำ <laughs> ได้บ่นี่มันซื้อเลขนี่มันคือหลายแต่
<laughs>
แฮงมาหุมบัดนี้
เอาหมาไปจำนอง
เอา
ไปสิเอาแน่
ไม่ใช่
โอ้
พี่น้อง
ไม่ใช่เลข
ไปแม่
<laughs> ไม่ใช่เลขจะถูกมือ
โอ้ย
มันหนีจ้อยนะ
เอาจริงๆเนี่ย FC นู่นนะเต็มอาญาเลย
โอ้ เบิ่ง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 ก่อนได้อบัดนี้ ไปแม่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 
บ่หนีเลยหมาแหม
เออ เอาเจ๊
คันบ่ตั้งกล้องก็บ่มากวนเนาะ
บ่
ครับ
มากวนตั่วในเวลาเราเฮ็ดเวียก
คือว่าฝันดีเลขสุดนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวค่อยฝัน
เฮ็ดหยัง
แม่น
ขอถามหน่อย
ไม่หยัง
ถามว่าเป็นไงเลขซองไอ้ที่ว่าเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไหมเจนุช
โอ
โอ้เลขซองบ่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเดิม
้
โอ
ตัว้เดิม
ตัวเดิมไม่
ไม่เปลี่ยนแปลง
โอ
เปลี่ยนแปลง
ไม่มีการเป้ลี่ยนแปลง
ย บ่แม่นอันนั้นบ่ยายข้อยเห็นเจ้าเอาเลขให้พ่อใหญ่อินเดียอยู่หั่นนะ
อืม
เออไม่เปลี่ยนแปลงนะ
อันนั้นประเทศหนึ่งติ
เออ
เอออันนั้นอีหนู
<laughs> เพิ่นมาอยู่บ้านเฮาติคนอินเดีย
โอ้ย เพื่อนเจ้านี่ต่างประเทศหลายเนาะ
อา
เอาอันอีกผู้หนึ่งได้แฟนอินเดียเนาะ
แม่น
อันนั้นก็แม่นคือกันเด้
อืม
แล้วก็แม่นคือกันเพิ่นนั่นก็แม่นคือกัน
โอ
เพิ่นคือบ่ออกกล้อง้มื้อนี้
เพิ่นนั่นออกเพิ่นนั่นบ่ค่อยออกกล้องแต่ว่าแม่น
อันนั้นก็ได้แฟน
ฝันแม่นอยู่เพิ่นน่ะก็ได้แม่นนะ
อืม อืม
ฝันแม่นคือกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้อง
เพิ่นบ่ออกกล้อง
วันนี้เจนุชจะเอาความฝันของเจนุชเนี่ย ปะทะกับเลขซองเลย
เออเอา
ว่าจะตรงกันไหม
มื้อนี้เจนุชสิสรุปอยากเบิ่งเลขเจนุชที่จะขายทองมานี่สิไปซื้อนี่
ใช่ไหม อ่า อืม
โอ้ย
มันตัวใดแน่นะ
บ่มีหลายตัวอยู่เด้ออยู่หันเอาหมดที่เขียนไว้น่ะ
บ่
เออ
บ่
ที่เขียนไว้สิซื้อหมดเลย
อ
คือืว่าฝันดีแท้
ม
โอ้ฝันดีอยู่เด้อ
ฝันว่าจั่งใด
อ่า
ฝันมื้อนั้นก็ ฝันว่าเห็นปู่เห็นย่านี่แหละ
อยู่สวนเฮานี่บ่
นี่อยู่สวนเฮานี่ล่ะ
อ่า
อยู่เนี่ยอยู่โพนเนี่ย
ฝันเห็นงูติ
แม่นเห็นงูใหญ่เหลืองเลยนะตัวเหลืองบักใหญ่หนึ่งแหม
อยู่ไสอยู่พ้น
อยู่โพนเนี่ยเพิ่นอยู่จั่งซี้แหมเฮ็ดหัวอยู่จั่งซี้แหมใส่แหม
อ
โอ้ไสเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจั่งซี้บ่เอา
ื ม
แม่น
ไทยไทยไทย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อค้างไว้ก่อนค้างโอ้เฮ็ดจักโตคือมีสองหัวบัดนี้
เฮ็ดหัวใส่จั่งซี้ เพิ่นมีตัวเดียวแต่ว่ามีหัวเดียวล่ะ
แต่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ
เฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหมจั่งซี้แหม
โอ้เจ้าอะยกสองข้างซื่อ
แม่นยกสองข้างซื่อๆแต่ว่ามีหัวเดียวเพิ่นมองซื่อๆเดะแต่ว่าบ่เฮ็ดหยังแต่ว่าเบิ่งซื่อ
<laughs> บ่ตอดบ่
อืม
บ่ตอบบ่หยัง
สิบ่ถูกแล้วบ่เลขเจ้า
เอ้าก็ยังว่าสิบ่แม่นนั่นบ่หั้นดอก
เจ้าดวงดีมานี่สามงวดแล้วเนาะ
แม่นมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้
อืม
จุดธูปยามใดแม่นโลดจั่งว่า
บ่
เพิ่นสิให้โลดถ้าจุดธูป
เพิ่นสิให้โลดว่าแต่บอก
แม่น เรารู้เพิ่นรู้ว่า เราสิให้เพิ่นน่ะนะ
ค่ะคือความ
ครับ
เพราะว่า
เชื่อของเจนุชเนาะ
แม่นเพราะว่าเว้าแล้วว่าถ้ามันได้ก็สิซื้อหยังมาให้เพิ่นน้ำเพิ่นกินนั่นกินอยู่น่ะ
อืม
สิเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า
สิเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าอยู่
โอ
คืออยู่นี่น่ะให้โชคดีคือว่าอั่น
้
เขาเจ้ามาเห็นงูใหญ่อยู่นี่อีหลีบ่
เออเพิ่นเห็นอยู่นี่ล่ะ
อันมื้อนั้นผีหลอกว่าจั่งใดหรือปู่ตั้งหยอกมื้อนั้นเว้าฟังแหน่เขามาไต่อึ่งน่ะ
ฮ้วยตั้งหยอกซื่อๆแหล้วเพิ่นบ่ให้มาไต่ เพิ่นบ่ให้มานี่เด้
เฮ็ดจั่งใดอยู่มื้อนั้น
เว้ยมื้อนั้น โดดนั่นหม้องหน้าห้องน้ำพอดี
รูดกกไม้บ่
ลูดต้นไม้ดังอึกสองเที่ยพู้นน่ะ
อืม
อืม
พ่อใหญ่นั่นเลาก็โอ๊ยว่าซั้น
ไปอาลาดเลยติ
บ่ไปแต่ว่าได้ยินอีกครั้งที่สองสองเที่ยแต่ว่า เลาก็เลยย่างกลับเลารู้
อืม
แล่นเลยติบัดนี้ครั้งที่สอง
ว้าย ไปบ่กลับแล้วเนาะ ครั้งที่สอง
<laughs> บ่ไต่อึ่ง
เออบ่ไต่ฮอดอึ่งบ่เอาหยังเลย
บ่เอาเลยว่าติ
บ่เอาเลย
อาดลาดเลย
ก็เลยว่าบ่ธรรมดา
อืมบัดนี้มาเข้าฝันเจนุช
อืม
มาเข้าฝันอีก
สิมาตอดเจนุช
ว่าโอ๊ยดอก มาฝันมาเข้าฝันเพิ่นว่าอั่นมาเข้าฝันนั่นล่ะ
อื ม
เพิ่นว่าอิหยัง เพิ่นก็มาเข้าฝันมันพึ่งคออยู่จั่งซี้ให้เราเห็นแหม
อืมอืม
โอ้แปลว่าเพิ่นหวงที่อยู่เด้อแปลว่าเพิ่นหวงอยู่เด้อเว้าซะ
อืม
อืม
นี่ที่อันนี้เพิ่นหวงอยู่ ที่ตรงนี้เพิ่นหวง คนสิมาขโมยของบ่ได้มาง่ายเดะนี่ยาก
ตะกี้เห็นปู่นั่งโจโคอยู่คูสา
โอ้เพิ่นเว้าแม่นอยู่
แม่นเนาะ
แม่น
เบิกทรัพย์ก็บ่ทันได้กล้ามานอนจักเที่ยมื้อนั้นพ้องูแหม
อันนี้ก็ บ่
พ้อแต่งูงูดักอยู่หน้าห้องน้ำบ่กล้าเข้าห้องน้ำแหมย้าน
โอ้ยหลายตั่ว อยู่แถวนี้ก็มี
อือ
มื้อนั้นก็เจออยู่หม้องนี่แหม
ติ
หม้องโอ่งหม้องแท่นพญานาคเพิ่นนี่แหม
บ่
โตเท่านี้ล่ะ
ตัวใหญ่บ่
เป็นสีออกสีอั่นครีมๆแหมงูอิหยัง
สีครีมสีเหลือง
สีครีมออกครีมๆเลย
งูหลอน
ออกคล้ายๆสีเงินแหมเนาะ อั่น ออกคล้ายๆสีเงินๆแหม
เหลื่อมๆอะ
อืม
งูอิหยัง
จักแล้วก็บ่เห็นนำเจ้าเนาะเจ้าคือเห็นดีแท้
พี่ รวยรวยรวยอยู่หม้องอ่างน้ำน่ะ
เฮ้ยบอกเพิ่นไว้เด้อ
เข้าในหั้นแหม เข้าในคู
เขา
ในโพล
หั้นแหม ในโพนเลย
พ่อเพิ่นลอกคราบไว้ให้เบิ่งต่างหน้าเนาะ
อันล่ะ เราเห็นโตแรกนั่นล่ะใหญ่กว่าหมู่
อื
โตเท่านี้เลยเห็นผู้เดียว
ม เออ
ยาวระยะนี้ล่ะยาว
เบิกทรัพย์เคยฝันอยู่ว่าทางในน่ะมีแต่ไข่งูแต่ว่าเป็นสีเขียวมรกต
รวยหลายรวยหลาย อันหมานี่ก็เบิ่งซื่อๆเดะบ่ตอดบ่หยังเดะ
อืม บ่เห่าบ่หยัง
ยืนเบิ่งบ่เห่าบ่หยังยืนเบิ่งซื่อๆ
ปานรู้จักกัน
เอองูนี่ก็เลื้อยไปเรื่อยๆๆไปทางสวนมันน่ะ
อ๋อคือเจนุชมาบนปู่ไว้เลยงวดนี้
โอ้มาบนเพิ่นไว้เลย
ถูกนี่ต้องเลี้ยงปู่
เลี้ยงหั้นแหล้ว
อ
ได้เว้าแล้วเดะ
ืม เว้าแล้วต้องเลี้ยงเนาะ
อื ม
เพราะว่าเว้าแล้วต้องเลี้ยงเพิ่นต้องให้เพิ่นเดะ
อืม
น้ำแดงน้ำเขียวอิหยังมันก็ต้องให้เพิ่นเดะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็อยากกินนำเราอยู่แล้วนะได้บุญแล้วนะ เลยว่าโอ๊ยว่า
เอาชุดนี้ให้ปังเด้อ
อันนี้เป็นความฝันเจนุช
จับ เออจับมองนี่เออ นี่ไป
อันนี้ไม่ใช่เลขซองเนาะ
ร่วมกันแล้ว
รวมกันแล้ว
เรียกที่ซื้อกันยังล่ะ
นี่เจ๊สิซื้อ
อ๋อรวมกับเลขซองเลย
นี่ล่ะ
เออ
เอาทองไปจำนองซื้อหมดเลย
เอามืออะไรออกนิดนึง
ข้างเออ
จับข้างเดียวได้ไหมเจนุช
เออเออเออได้เออ
เออโอเค อ๋อนี่คือรวมกันเลยระหว่างเจนุชกับเลขซอง
นั่นเลขซองที่กลมไว้อะเลขซอง
โอ้เอาปะทะกันเลยนะครับเนาะ
เออ
พากันเลย
นี่ล่ะเจนุช ลงทุนไป
เห็นบ่นั่น ฮะบ่มีขึ้นบ่
นั่น ลงทุนไปเอาทองไปขายแล้วสิมาซื้อนี่ล่ะ
อื
อืม
มั่นใจแล้ว
ม
อันนี้ส่วนตัวเด้อ FC เด้อ
แม่นส่วนตัวอย่าซื้อนำเจนุชเด้อ
บ่
อันนี้
มักจังซื้อซั่นตัว
เออมักจั่งซื้อ
อย่าซื้อน้ำเจนุชเด้อ
<laughs>
<laughs> เขาสิถูกนำบ่หั่นนี่
เออ
แล้วแต่คันมักจัง
อันนิ่งๆนะเจ
แล้วแต่
ซื้อบ่มักก็อย่าซื้อ
นิ่งๆนิ่งๆ
เออบ่มักก็
ครับ
ให้
อย่าซื้อเด้อ
เป็น
พิจารณาเบิ่ง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่น
นะครับ
อย่าซื้อน้ำเจนุชเด้อเพิ่นว่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC เอานิ่งๆนะเจ๊ให้ FC แคปหน้าจอก่อน
เพิ่นหลงเนาะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ
หันมาทางนี้นิดนึง
มันสะท้อนแสงบ่
เดี๋ยวนะครับ เห็นอยู่ครับ FC เห็นอยู่เนาะ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
บ่ย้อนแสงดอกติ
เห็นอยู่ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ
มื้อนี้บ่มีแดดนะ อยากครึ้มๆเนาะเจนุชเนาะ
เอาขอบคุณเจนุชนะครับผมสำหรับแนวทางครับขอบคุณครับ
ฝนครึ้มฝนสิมา
ก็เป็น